มี วิธีที่เราใช้ในการ สู้กับโควิด ได้ดีนี่ก็จะมี โควิดหรืออาการไม่สบายต่างๆในทางเดินหายใจ นะเมื่อใครมีอาการไม่สบายในทางเดินหายใจของเรา นะ ก็สามารถที่จะใช้วิธีที่สอง นะการสูดดมสมุนไพร อบอาบเช็ดสมุนไพรหยอดจมูกหรือล้างจมูกนะอันนี้ก็ทำได้ <coughs> เพื่อ ลดอาการไข้ไอคัดจมูกน้ำมูกไหลหายใจลำบากนะช่วยขับเสมหะ เรียกว่ามีอาการไม่สบายนะในทางเดินหายใจของเรา นะเราก็สามารถที่จะใช้วิธีการสูดดมสมุนไพรอบอาบเช็ดสมุนไพรหยอดจมูกหรือล้างจมูกได้นะอันนี้ก็ทำได้ <coughs> วิธีการใช้มีอยู่หลายวิธีนะที่จะทำให้สมุนไพรนั้นเข้าไปในทางเดินหายใจของเรา แล้วเข้าไปปรับสมดุลนะชีวิตเอามาใช้นะทำให้เส้นเลือดขยาย ตัวดีเลือดลมไหลเวียนดีต่างๆนานานะ หรือว่ามันทำให้เกิดความสมดุลขึ้นนะเลือดลมไหลเวียนดีรู้สึกสุขสบายขับพิษได้ดีเนี่ย นะก็มีหลายวิธีนะเราลองมาดูนะว่ามีวิธีอะไรบ้าง มีอยู่ถึง 6-7 วิธีนะหนึ่งวิธีที่หนึ่ง นำน้ำมันเขียว 1-3 หยดมาสูดดม นะเอาง่ายๆเลยเอาน้ำมันเขียวเนี่ย 1-3 หยดเนี่ย มาสูดดมเลยนะมาทาจมูกหรือมาทามือถูๆๆแล้วก็มาดมเลยนะก็ได้นะมีหลายท่านเลยนะ เอาน้ำมันเขียวเนี่ย นะ ไปสูดดมเนี่ยเป็นโควิดนะแค่ดมน้ำมันเขียวนะหายใจโล่งเลยกินยาอะไรก็ไม่ดีขึ้นทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นนะใช้ยาแผนปัจจุบันแผนนู้นแผนนี้ก็ไม่ดีขึ้น เอาน้ำมันเขียว 1-3 หยดมาดมเท่านั้นนะ <laughs> หายใจโล่งเลยดีขึ้นเลยมีเหมือนกันนะเนี่ยนำน้ำมันเขียวมาสูดดมเลยก็ได้ นะ หรือนำน้ำมันเขียว 1-3 หยดหรือ น้ำสมุนไพรสกัด นะ 1-3 ช้อนแกงผสมน้ำอุ่น เพื่อสูดดมหรือ เลือกน้ำสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันเมื่อสูดดมหรือสัมผัสแล้วรู้สึกสบาย นะ สมุนไพรสดหรือสมุนไพรแห้งประมาณครึ่งถึง1กำมือนะหรือสมุนไพรสกัดกลั่นประมาณ 1-3 ช้อนแกงหรือน้ำมันเขียว 1-3 หยดนำไปต้มกับน้ำเปล่า ประมาณ 1-3 แก้วเดือดประมาณ 3-5 นาทีแล้วก็ยกลงจากเตานะใช้ผ้าคลุมศีรษะสูดไอระเหยเท่าที่รู้สึกสบายนะก็ได้นี่ทำอย่างนี้ก็ได้นะ มีสมุนไพรถูกกันต้มให้เดือดแล้วก็อ้าว นะแล้วก็เอามาดมเอาเราก็มานั่งหาอะไรมาคลุมแล้วก็ดมเอาได้เหมือนกัน นะทำที่บ้านได้มีหม้อหุงข้าวไฟฟ้าก็ใช้ได้แล้วใส่สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นหอมระเหยที่ถูกกันก็ใส่เข้าไปต้มให้เดือดแล้วก็ดมเอานะก็ได้แล้วแบบนี้ก็ได้แล้วนะหรือเอาใส่แก้วออกมาแล้วก็เอาใส่แก้วก็ได้นะเอาใส่แก้วแล้วก็เอามาดมก็ได้ นะ เราต้มเดือดแล้วเราก็เอาใส่แก้วแล้วก็ยกออกมาแล้วก็เอาผ้าคลุมดมเอาก็ได้นะอย่างนี้เป็นต้นนะนี่ทำได้หลายแบบนะนี่การดมสมุนไพรนะสูดดมสมุนไพรนี่สูดดมเอาเฉยๆนี่ก็ได้เอาผ้าคลุมก็ได้ <laughs> ใครมีน้ำมันเขียวก็ใส่น้ำมันเขียวก็ได้ไม่มีก็แล้วไป นะ อย่างนี้เป็นต้น นะ อ้าวเราจะลองสาธิตไหมล่ะเนี่ยการดมสมุนไพรเนี่ยฮะอ้าวลองเปิดดูหน่อยสิ อ้าวจะเปิดดูก็ได้นะก่อนจะนั่นเตรียมเปิดเนี่ยนะอาจารย์เล่านิดนึงมันง่ายสุดเนี่ยอันหนึ่งก็มีน้ำมันเขียวพกไว้ พกน้ำมันเขียวติดตัวไว้ ในนี่มีบ้างไหมโอ้ในชุดชุบชีพนี่ก็มีนะมีน้ำมันเขียว นะก็พกติดตัวไว้นะน้ำมันเขียวนี่ก็เป็นอาจารย์นี่บอกให้จิตอาสาเป็นคนทำนะแต่ก่อนเขาทำแต่ฤทธิ์ร้อนอาจารย์ก็พาทำฤทธิ์เย็นหรือฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันจริงๆน้ำมันเขียวนี่มีฤทธิ์ทั้งร้อนทั้งเย็นผสมกันมันเด่นเย็นแล้วก็มีร้อนนิดหน่อยนะมันได้สัดส่วนนะ90 ต่อ 10 หรือ 70 30นะน้ำมันเขียวเนี่ยมันมีทั้งฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นอยู่ในตัวเองมันเด่นไปทางเย็นเท่านั้นเองนะ นี่แหละอาจารย์ก็เป็นคนคิดสูตรนี้ขึ้นมาคิดหลักการนี้ขึ้นมาแล้วให้จิตอาสาไปทำ นะโอ้ได้ผลดีทุกวันนี้ก็ใช้ได้ผลดีเชียว นะมันใช้อะไรได้บ้างเนี่ยเอามาดมเฉยๆนี่ก็ได้ละน้ำมันเขียวก็เอามาดมเฉยๆนะได้ นะ เอามาดมเฉยๆก็ได้ละนะดมนี่ก็หายใจโล่งสบายเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ทำให้โล่งสบาย นะอีกอันหนึ่งก็ นะทำให้มันโล่งสบาย นะ หรือท่านที่ต้องใส่แมสนะแล้วมันหายใจไม่ค่อยออกนะใส่แมสหายใจไม่ค่อยออกนะเอาไปทาแมสตรงข้างล่างตรงที่ติดกับคางนะทาด้านในนะหยดสยดเดียวเท่านั้นแหละแล้วก็ใส่แมสไปโอ้ยไปเลยทำงานโล่งสบายเลยมันหมดฤทธิ์ก็ทาใหม่อีกนะอย่างนี้โล่งสบายไม่งั้นจะหายใจไม่ออกนะทรมานนะหายใจไม่ออกทรมานจังเลยนะน้ำมันเขียวทานี่โล่งสบายเลยทาตรงนั้นแหละนะหยดใส่หนึ่งหยดเท่านั้นนะตรงในแมสของเราตรงส่วนที่มันติดกับคางนะด้านในนะยังไม่ต้องทาด้านนอกนะทาด้านนอกมันระเหยทิ้งไปหมด <laughs> ทาด้านในเดี๋ยวมันก็ระเหยเข้าไปเย็นสบายหรือประหยัดประหยัดนะอาจารย์บอกสูตรประหยัดประหยัด เอาน้ำมันเขียวนี่ 1-3 หยดต่อน้ำสักแก้วหนึ่งนี่ใส่น้ำแก้วหนึ่งละลายละลายให้ดีๆทีนี้ก็ใส่ไอ้ตัวพ่นๆนะ ตัวพ่นๆไปพ่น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 เลยนะตรงไหนที่มันร้อนมันไม่สบายพ่นพ่นพ่นไปตามเนื้อตัวพี่น้องที่ใส่ชุด PPE อ่ะใส่ชุด PPE หรือใส่ชุดอะไรที่มันอับๆนะมันโอ้โหหายใจไม่ค่อยออกนะนี่แหละ น้ำมันเขียว 1-3 หยดน้ำสัก1แก้วประมาณ200 ซีซีเนี่ยเอาไปพ่นเลยใส่ไอตัว อะไรนะสเปรย์นะ ฟอกกี้หรือสเปรย์นะพ่นไปตามจุดที่รู้สึกร้อนนะแล้วก็ใส่ชุด PPE หรือชุดที่มันร้อนนะไปทำงานได้สบายเลยเย็นสบายหอมด้วยตามร่างกายของเราก็หอมด้วยเย็นสบายด้วย หรือเอาไม่มีตัวพ่นๆทำไง น้ำมันเขียว 1-3 หยดเหมือนกันนี่แหละน้ำ1แก้ว200 ซีซีเนี่ยนะเอาผ้าชุบเช็ดตามเนื้อตัวเรา เช็ดตามเนื้อตัวเราตรงไหนมันร้อนก็เช็ดตามเนื้อตัว แล้วค่อยใส่ชุด PPE หรือว่าพันตามคอแล้วก็ได้พันคอเลยหอมเย็นเลยสบายเย็นทั้งวันแหละนะเอาผ้าชุบน้ำเช็ดเท่านั้นแหละ <laughs> เช็ดตามเนื้อตัวเราแล้วก็ไปแปะตรงมันร้อนๆตรงไหนมันร้อนก็แปะตรงนั้นแหละหรือพันคอก็ได้แค่นั้นก็ไปทำงานได้สบายแล้วนะนี่ก็ฝากถึงเจ้าหน้าที่สุขภาพหรือเจ้าหน้าที่ท่านอื่นๆที่จะต้องใส่ชุดที่มันทรมานทรมานนะมันร้อนอบอ้าวนี่นะใช้วิธีนี้ หรือตำรวจนะที่ไป ควบคุมม็อบ <laughs> ใส่ชุดตำรวจได้ร้อนจังเลยนะทำสูตรนี้แหละนะไปหาน้ำมันเขียวเอานะตามเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมเรามีทั่วไป นะ นี่แหละน้ำมันเขียว 1-3 หยดน้ำ1แก้วนี่นะ พ่นพ่นพ่นตามเนื้อตัวหรือผ้าชุบน้ำเช็ดเช็ดเช็ดแล้วค่อยใส่ชุดที่มันหายใจไม่ค่อยออกนะ ชุดนะควบคุมฝูงชนชุดอะไรก็แล้วแต่ที่มันหายใจไม่ค่อยออก <laughs> เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ตามเจ้าหน้าที่อะไรก็ตามนะที่มันหายใจไม่ค่อยออกอ่ะใส่นี่เข้าไปมันจะเย็นสบายเลยนะโอ้โหยืนตากแดดก็สบายโหยังกับเราอดทนยังเลยนะ ก็อดทนนั่นแหละมันทนโดยไม่ต้องทนไง มันเย็นสบาย นะนี่วิธีการนะที่จะทำให้ ชีวิตเย็นสบายเนาะ ก็บอกไว้มันก็ไปใช้ง่ายๆแต่ที่พวกเราก็ส่งไปให้เจ้าหน้าที่สุขภาพนะที่เคารพศรัทธาพวกเรานะเชื่อมั่นในสิ่งเหล่านี้นะเห็นว่าเป็นประโยชน์เราก็ส่งไปช่วยนะทีมแพทย์วิถีธรรมเราก็ส่งไปช่วยสงสารนะเจ้าหน้าที่สุขภาพเขาทรมานกันเนาะดูแลคนไข้ทั้งโควิดทั้งโคไม่วิดนะอะไรก็ไม่รู้นะมันเยอะแยะหมดเลยทรมาน หรือเจ้าหน้าที่อื่นๆอ้าวเดือดร้อนก็ส่งไปช่วยกันได้ มีทุนรอนจะซื้อเราก็ขายนะ ไม่มีทุนรอนจะซื้อเราก็สนับสนุนกันช่วยกันนะ ช่วยกันได้ พวกนี้พูดถึงน้ำมันเขียวนี่ก็ ช่วยได้ดีทีเดียวมันฉุกเฉินเนี่ยใช้ได้หรือสเปรย์นะ น้ำสกัดสมุนไพรนะฤทธิ์เย็น หรือฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันบวกน้ำมันหอมระเหยนี่ก็เย็นสบายดีกินก็เย็นสบายดีนะจัดสัดส่วนให้มันได้นะถ้าเรา ร้อนเกินเราก็ใช้ทางเย็นเราเย็นเกินเราก็ใช้ทางร้อนได้น้ำสกัดเราก็ใช้ได้ดี นะ จริงๆน้ำมันเขียวนี่ก็ทำเอาเองได้ถ้าเรา ทำเอาง่ายๆก็ได้นะ ก็มีน้ำหมักอย่างที่อาจารย์ว่านี่น้ำหมักนี่ก็ได้ เราจะมีน้ำหมักตามที่สูตรที่บอกไปนี้ก็ได้ใช้น้ำหมักนี่ก็ได้ หรือใครจะไปซื้อแอลกอฮอล์มาก็ได้ เอทิลแอลกอฮอล์นะเอทิลแอลกอฮอล์นะแล้วก็เอาพวกสมุนไพรหอมระเหยทั้งหลายนะมาปั่นใส่มาแช่หรือมาปั่นใส่ แช่น้ำมันหอมระเหยมาแช่หรือมาปั่นใส่โดยเฉพาะถ้าต้องการเย็นมากๆใช่ไหมก็เอาพวกที่ต้นมิ้นต้นเมนทอนนะสะระแหน่นะหรือต้นเมนทอนนะเอาพวกนี้มาปั่นใส่หรือมาแช่เรื่อยๆปั่นใส่เรื่อยๆเรื่อยๆให้มันเข้มข้นไปเรื่อยๆ นะปั่นแล้วก็แช่ไว้ 1-3 วันปั่นแล้วก็แช่ไว้ 1-3 วัน แล้วเราก็เอาออกนะเปลี่ยนสมุนไพรเรื่อยๆมันก็จะเข้มข้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เนี่ยสมุนไพรหอมระเหยนี่ก็ทำได้เลยนะยิ่งถ้าต้องการเย็นมากก็ใส่ต้นมิ้นต้นเมนทอนเข้าไป มีต้นมิ้นต้นเมนทอนก็ใส่เข้าไปก็เย็นสบายนะได้ทำเอาเองได้นะไม่ต้องไปซื้อเขาก็ได้นี่บอกวิธีทำเอาเองเลยนะทำได้สองอย่างหนึ่งไปซื้อแอลกอฮอล์เข้ามาไม่มีอะไรก็ซื้อเหล้าขาวมาก็ได้เอา นะอย่างนี้เป็นต้นนะหรือไม่ก็นะซื้อแอลกอฮอล์ 95% ก็ได้เหล้าขาวก็ 45% นะถ้าซื้อแอลกอฮอล์เขาก็ 95% ก็ได้แล้วแต่ ไปซื้อพวกนี้มาก็ได้นี่เป็นตัวที่จะทำให้สมุนไพรไม่บูดหรือ หมักเอาเองเลยจบเลยแล้วหมักแบบอาจารย์หมักนี่ไม่บูดมันกลิ่นนุ่มด้วยถ้าหมักน้ำตาลอย่างเดียวบางทีมันแรงกันนะโอ้โห แอลกอฮอล์มันแรงกลิ่นแอลกอฮอล์แรงกลิ่นน้ำส้มแรงแทงจมูกเลยอ๋อบางทีจะ <laughs> มัน โอ้ยมันทางดังนะ มันแทงจมูกทรมานเหมือนกัน <laughs> มันแรงนะอาจารย์รู้วิธีทำให้ข้าวนุ่มคือใส่ข้าวสาร เนี่ยน้ำหมักที่มีอยู่แล้วแหละใครหมักน้ำหมักด้วยผลไม้เนี่ยแล้วมันกลิ่นแรงน้ำส้มสายชูแรงแอลกอฮอล์แรงเกินนะ มันแรงอ่ะอาจารย์รู้วิธีทำให้นุ่มคือใส่ข้าวสารเท่านั้นเนี่ยที่ทดลองใส่ข้าวสารเหนียวมันจะนุ่ม ใส่ข้าวสารเหนียวลงไปเท่านั้นกลิ่นนุ่มทันทีเลย แค่นี้ แล้วจากนั้นพี่น้องก็เอาสมุนไพร นะที่มีกลิ่นหอมระเหยชอบอะไรบ้างมีอะไรบ้างมาใส่เลยต้องการความเย็นมากๆเป็นไงใส่ตัวเมนทอนมากๆแค่นั้นเอง ใส่ตัวเมนทอนมากๆตัวเมนทอนมีอะไรสะระแหน่หรือต้นเมนทอนโดยตรงก็มีต้นสะระแหน่ก็มี สะระแหน่ไทยสะระแหน่ลาวสะระแหน่ยวนมีครบหมดแล้วเย็นๆเนี่ยใช้ได้หมดนะพวกนี้ ก็จะเย็นสบายนะใส่พวกนี้เข้าไปก็ทำได้แล้วเนี่ยพวกนี้ก็เย็นแล้วอยากจะให้เย็นมากกว่านั้นก็ใส่สมุนไพรฤทธิ์เย็นเข้าไป นะจะแช่จะปั่นก็ได้ปั่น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 แล้วแช่ไว้สัก 3-7 วันก็เปลี่ยนสมุนไพรเอามาแช่อีก 3-7 วันเปลี่ยนสมุนไพรไปเรื่อยๆโอ้โหจะได้สมุนไพรนะ เนี่ยได้น้ำมันเขียวน้ำมันขาวจะเรียกน้ำมันเขียวก็ได้น้ำมันขาวก็ได้นะที่ดีเยี่ยมเลยก็เอาไปใช้ได้เลยเราก็ผลิตเองได้ของเราไม่ต้องไปซื้อเขา นะอย่างนี้เป็นต้นทำเอาเองเลยนะอยู่ที่บ้านเรา หรือใครไม่อยากไปซื้อแอลกอฮอล์เขาก็หมักเอาเองก็ได้นะหมักแอลกอฮอล์ทำน้ำข้าวหมากน้ำข้าวหมากไม่ผิดกฎหมายทำเอาเลยน้ำข้าวหมาก นะทำน้ำข้าวหมากได้ นะแล้วก็เอาสมุนไพรที่เราต้องการนี่ไปแช่หรือไปปั่นใส่ นะก็ได้แล้วก็เป็นการถนอมสมุนไพรไม่ให้บูด ก็ใช้ได้ตลอดเลยเหมือนกัน นะหรือจะเอาน้ำข้าวหมากมากลั่นนะอีกทีเพื่อที่จะให้ได้น้ำใสแล้วเอาน้ำใสนั้นไปแช่สมุนไพรก็ได้นะอย่างนี้เป็นต้นนะก็ไปแช่สมุนไพรเราก็เก็บสมุนไพรนี้ไว้ใช้ส่วนตัวเราหรือไปส่งไปช่วยใครก็แล้วแต่นะทำได้ นะโอเคนะอันนี้ก็เลยเล่าเรื่องน้ำมันเขียวนะเพื่อที่จะให้พี่น้องได้เห็นประโยชน์นะอันนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้เราสามารถทำเอาเองได้น้ำมันเขียวก็ได้น้ำมันขาวก็ได้เลือกเอา นะทำเอาเองได้เลยนะ เอาละทีนี้เราก็มาดูเรื่องการสูดดมสมุนไพรนี่แหละนะว่า เนี่ยเรามีปัญหาทางเดินหายใจตอนนี้คนทั่วโลกมีปัญหาทางเดินหายใจจะทำอะไรได้บ้างนะก็ทำสมุนไพรไว้สูดดมเองได้เลยนะทำได้หลายแบบเลือกเอานะ เราจะสาธิตให้พี่น้องได้เห็นแล้วก็จากนั้นพี่น้องไปประยุกต์เอาถ้าจะทำแบบนี้ก็ได้หรือจะต้มแล้วก็ใส่แก้วไปผ้าคลุมดมเอาก็ได้นะหรือเนี่ยที่ชาวชุมชนทำนี่นะทีมแพทย์แผนไทยออกแบบดีมากเลยนะต้มใส่หม้อเดียวกันแล้วก็มีท่อแล้วก็ดมเอานะ ก็ดีเหมือนกันนะชาวชุมชนนะเขตหนองจอกที่ได้รับความรู้จากแพทย์แผนไทยนะช่วยไทยก็ดี อันนั้นเอาลองดูแบบแพทย์วิถีธรรมดูสินะนี่ก็ทำเอาเองได้ง่ายๆฝ่ายสื่อพร้อมไหม พร้อมแล้วเอาเลย
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจและทุกข์ค่ะ
เพิ่มสุขสังคมศิลป์ค่ะ ชื่อทางธรรมเพิ่มศิลป์ค่ะ
เอ็มออนสีตรงชิมชื่อทางธรรมนะคะ ยินน้ำคำค่ะ จากจิตอาสาสวนสองค่ะ วันนี้เราจะมาทำยาเม็ดที่5ของแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก็คือการ อบสมุนไพรตอนนี้ยุคนี้ยุคโควิด
ค่ะ
เนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปอดเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งต้องถ้าเราเป็นการแพทย์ที่พึ่งตนได้นะเพราะเรารู้ว่าโควิดนี่มันเชื้อไวรัสที่ไม่สามารถที่จะใช้ยารักษาได้การแพทย์ของเราเนี่ยมันสามารถจะช่วยบรรเทาอาการได้ถ้าเราทำแล้วรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นนะทำให้เรามีความรู้สึกมั่นใจในการที่จะพึ่งตัวเองได้อย่างหนึ่งนี่เป็นศาสตร์ที่ว่าเราจะพึ่งตนเองได้อะค่ะถ้าเรามีความรู้เกี่ยวเรื่องการทำงานของปอดพอปอดนี่เราหายใจเข้าไปปั๊บมันตรงที่หลอดลมพอหลอดลมปั๊บมันก็จะไปแบ่งเป็นสองข้างก็คือปอดข้างซ้ายข้างขวาพอเชื้อเข้าโจมตีร่างกายปุ๊บนี่มันจะเกิดปอดพยายามที่จะขับตัว พยายามจะทำงานไอ้พวกเม็ดเลือดขาวจะทำงานพยายามที่จะฆ่าเชื้อโรคขับเชื้อโรคออกมาไอซีเรียจะมีอาการไอเกิดขึ้นแล้วก็จะมีอาการเสมหะมากขึ้นช่วงนี้จะมีปัญหาว่าเราจะ คือยามทำอะไรไม่ได้การที่มีเสมหะหรือมีการไอเป็นกลไกของร่างกายที่กำลังทำงานเกี่ยวกับเรื่องการฆ่าเชื้อโรคอยู่เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ถ้าเป็นมากขึ้นจนเราไม่สามารถหายใจได้มันก็จะลำบาก
ค่ะ
เราก็เลยจำเป็นอย่างยิ่งต้องใช้ยา
สมุนไพร
ใช้สมุนไพรบางตัวเพื่อจะให้ปอดเราทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะอันนี้เราก็เอาสมุนไพรเราไปต้ม
ค่ะ สมุนไพรนี่ก็หาได้ง่ายๆในบ้านนะคะอันแรกคืออะไรคะเดี๋ยว
อันนี้หญ้าม้าค่ะหญ้าม้าเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นอย่างหนึ่งนะคะหญ้าม้าอันนี้ก็คือใบเตยหอมใบเตยหอมนี่นอกจากว่ามันจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะทำให้ชื่น
อันนี้ยามา เรื่องหัวใจค่ะ
บำรุงหัวใจชื่นใจด้วยโอ้อันนี้หญ้าป่าปลายแหลมแล้วก็
อันนี้ยาปรับใบแหลม
อ่อมแซบ
อ๋อ
อ่อมแซบก็เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วก็ถ้าเรื่องเกี่ยวเรื่องปอดโดยตรงนี่เราจะช่วยในการใช้สมุนไพรที่เป็นมีกลิ่นระเหยมีกลิ่นหอมระเหยอันนี้ก็เป็นพวก
มีกลิ่นด้วย ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดเลือด ลูกมะกรูดนะคะจะช่วยเป็นกลิ่นหอมระเหยช่วยกลิ่นหอมนี่ช่วยบรรเทาความผ่อนคลายช่วยผ่อนคลายในระบบร่างกายได้ด้วยนะคะแล้วก็มะขาม
อันนี้มะขามค่ะมะขาม
มีรสเปรี้ยวนะคะช่วยขยายหลอดเลือดด้วยได้ดีนะคะช่วยชำระล้างไขมันนะคะมะนาวก็มีผิวที่มันมีกลิ่นหอมระเหยของมันนะคะจะช่วยระบบหายใจเราได้หายใจโล่งขึ้นสบายขึ้นนะคะตัวหนึ่งนะคะนี่ก็คือหอมแดงหอมแดงนี่จะเป็นฤทธิ์ร้อนทำให้ทางเดินหายใจได้ดียิ่งสบายนะหายใจโล่งขึ้นสบายขึ้นค่ะ
หอมแดง
อันนี้ใบ ส้มโอด้วยมันจะมีกลิ่นหอม เอาผิวมะกรูดใส่ลงไปให้กลิ่นหอมเนาะ
ค่ะ ต้มน้ำเท่าไหร่คะ
ต้มน้ำพอประมาณค่ะเราต้องการไอมัน
ค่ะ อันนี้เราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ
ตอนนี้เราจะเอาของมาใช้แล้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันเขียวที่นี่นะคะช่วยเพิ่มความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะคะ
ถ้ามีก็ใช้ อายร้อนเลย
ทีนี้ไอร้อนนะคะ
ลงอ่ะ สูดเข้าไปก่อนนะคะ
ผ้านี่เป็นผ้าขนหนูที่ชุบน้ำบิดให้หมาดนะคะแล้วก็จะช่วย คลุมเอาไว้มันเป็นเรื่องง่ายเราจะใช้หม้อไฟฟ้าก็ได้นะคะ ใช้สูดลมหายใจเข้าไปนะคะ สูดเข้าไปที่ปอดแล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปตอนนี้แม่บอกว่าร้อนมากสบายขึ้นไหมคะสบายขึ้น
สบายค่ะ หายใจโล่งมากเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกหวัดก็จะช่วยได้ด้วยทางเดินหายใจอักเสบมีปัญหาเรื่องที่หลอดลมเกี่ยวกับเรื่องปอดทั้งหมดโดยเฉพาะที่โควิดเนี่ยจะช่วยได้เลยนะคะจะช่วยทำให้ พอความร้อนมันจะช่วยทำให้เส้นเลือดขยายตัวพอขยายตัวเลือดลมจะไหลเวียนได้คล่องขึ้นเพราะฉะนั้นลดการทำงานของระบบที่ว่าร่างกายต้องทำงานเช่นว่าร่างกายต้องเพิ่มต้องปัดฝุ่นออกมาเพื่อจะให้เชื้อโรคมาเลือกเพื่อจะเพิ่มการขับเสมหะไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยกันขับให้มากออกมากขึ้นเนื่องจากมันขยายตัวแล้วการทำงานของร่างกายก็จะเป็นระบบดีขึ้นค่ะ
ป่วยเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ แล้วเข้า ICU 17 วัน ก็ใช้เขาใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ก็ได้ใช้วิธีของอาจารย์นี่แหละค่ะฟื้นตัวเองมา โดยใช้ยา9เม็ดนี่แหละค่ะ ก็ส่วนหนึ่งก็ในการใช้สมุนไพรดูแลตัวเองด้วยนะคะ
เมื่อก่อนนี่พูดไม่มีเสียงเลยเห็นว่า
ไม่มีเสียง1 เดือน
มันต้องใส่ท่อแล้วก็กดไว้ที่หลอดลมที่ปอดทำให้ไม่สามารถใช้เสียงได้ตอนนี้ไม่เป็นปกติแล้วแข็งแรงกว่าเดิมอีกเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นี่เป็นศาสตร์ง่ายๆหนึ่งที่เราสามารถที่จะทำเองได้ค่ะ
เป็นหมอดูแลตัวเองนะคะ
ใช่หมอที่ดีที่สุดในโลกคือ
ตัวเราเอง
ตัวเราเองค่ะเพราะการที่พึ่งตัวเองได้นี่เป็นตัวหนึ่งนะที่ทำให้เรามีความคลายความเครียดคลายความวิตกไปยิ่งตอนนี้นะโควิดโอ้ระบาดกันเยอะมากเลย
รุนแรง
จะเอาตัวเองรอดในยุคนี้และข้อของเรานี่เป็นอุปกรณ์ที่
ค่ะ หาได้
หาได้ง่ายใกล้ตัวประหยัดไหมคะ
ในบ้านค่ะ ประหยัดค่ะ
ประโยชน์ถูกไหมคะ
คุ้มค่ะ
ถูกสุดเลยค่ะ
ทำให้ระบบหายใจโล่งค่ะ
ค่ะลองทำดูนะคะเพราะเป็นเรื่องที่ว่าไม่ยากเลยค่ะ ก็เม็ดของเรายาเม็ดที่5แล้วก็โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็มีแค่นี้ค่ะ
เสร็จแล้วนะ เห็นไหมง่ายไหม <laughs> ง่ายเนาะเอาไปทำเอาได้ที่บ้านเราก็ทำได้นะ เรียนรู้สมุนไพรฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนหอมระเหยก็เอาไปใช้ได้แล้วนะผสมในสัดส่วนที่เรารู้สึกสบายก็เอาไปใช้ได้เลยนะ อันนี้ก็คือการ สูดดมสมุนไพรนะ ต่อไปวิธีที่สองวิธีที่หนึ่งคือวิธีสูดดมสมุนไพรนะที่เวลาเรามีปัญหาเรื่องปอดหลอดลมนะเรื่องทางเดินหายใจอะเป็นหวัดคัดจมูกนะน้ำมูกไหลหรือว่ามันหายใจลำบากอะนะมีปัญหาเรื่องปอดหลอดลมเนี่ยเราก็ใช้สมุนไพรเหล่านี้ไปแก้ปัญหานะที่ปอดหลอดลมของเรานะ ก็นี่แหละเรียนรู้สมุนไพรที่ร้อนเย็นเขาก็ไปปรับสมดุลร้อนเย็นไปดับพิษกล้ามเนื้อก็คลายตัวเลือดลมก็ไหลเวียนสะดวกนะ พวกน้ำมันหอมระเหยก็ช่วยขยายปอดหลอดลมช่วยขยายเส้นเลือดในปอดในหลอดลมช่วยกระตุ้นการทำงานของปอดหลอดลมหรือหัวใจได้ดีมันก็หายใจได้ดีนะ ทำไปที่เรารู้สึกสบายๆแหละอะไรสบายก็ใช้อันนั้นไม่สบายก็ไม่ใช้ ง่ายๆนะ ซึ่งสัดส่วนทั่วๆไปตอนนี้คนติดโควิดหรือคนร่างกายทั่วๆไปนี่นะ ใช้เรา จะมีปัญหาไม่สมดุลก็คือร้อน7เย็น3อย่างนี้เรามีปัญหาปอดหลอดลม เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เราก็ใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็น คือเขามีภาวะไม่สมดุลแบบร้อน 70% เย็น 30% เนี่ยมันจะพันกันนะ เพราะเวลาแก้เราก็ใช้เย็น70ใช้ร้อน30เป็นค่าเฉลี่ยเบื้องต้นแล้วก็ไปปรับเอาอีกทีหนึ่งว่าแบบไหนที่สบายก็ไปปรับเพิ่มลดเอาได้สรุปแล้วก็เวลาเราใช้ฤทธิ์เย็น7ส่วนฤทธิ์ร้อน3ส่วนแล้วก็หอมระเหย1/3ส่วน นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ได้แล้ว เอาเข้าไปใช้อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยทั่วไป ที่เหลือพี่น้องไปปรับเอาเองอ่ะใช้แบบไหนสบายก็เอาแบบนั้นแหละ <laughs> นะนั่นเป็นวิธีที่หนึ่ง นะ